บทสรุปฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นณประเทศอินโดนีเซีย ในระหว่างวันที่ สองถึงสิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าคู่ชิงชนะเลิศการพบกันระหว่างทีมชาติมาเลเซียพบกับทีมชาติลาว โดยที่ทีมชาติมาเลเซียสามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ทีมชาติมาเลเซียในรอบแรกนั้น พวกเขาจบด้วยรองแชมป์กลุ่ม B โดยที่เขาพ่ายมาในรอบแรกให้กับทีมชาติลาว หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ทำให้ทีมชาติลาวจบด้วยแชมป์ของกลุ่ม B แต่ในรอบชิงชนะเลิศนาทีที่ สิบสาม เป็นไฟส์อาร์เมอร์ทำประตูให้มาเลเซียขึ้นนำออกไปก่อนในครึ่งเวลาแรก และในนาทีที่ เจ็ดสิบหก เป็นทางด้านอาลิฟอิสวานมายิงประตูตอกย้ำชัยชนะให้กับมาเลเซียทำให้พวกเขาคว้าแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเป็นสมัยที่ สอง ของพวกเขา ในขณะที่ทีมชาติลาวแม้ว่าจะได้รองแชมป์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเข้าชิงชนะเลิศครั้งแรกเพราะทำผลงานได้อย่างน่าชื่นชมและเป็นชุดแห่งอนาคตของทีมชาติลาวเลยทีเดียว ส่วนในการชิงอันดับ สาม ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม ผลเป็นทีมชาติเวียดนามที่เอาชนะในการดวลจุดโทษไปหลังจากเสมอกันในเวลา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ทั้งสองทีมถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นกันมาในช่วงหลัง โดยที่ทีมชาติไทยจบรอบแรกของกลุ่ม A ด้วยอันดับที่ สอง ของกลุ่ม พบกับเวียดนามอันดับหนึ่งของกลุ่ม A ทั้งสองทีมเบียดเจ้าภาพอินโดมาด้วยกฎของการพบกัน โดยที่ทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ สี่สิบสอง จากสิทธาบุลล่า จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ทีมชาติไทยออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ครึ่งเวลาหลังเป็นเวียดนามที่ตีเสมอได้จากเหงียนควานเวียดในนาทีที่ ห้าสิบสาม จบ เก้าสิบ นาทีด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ทำให้ต้องตัดสินหาผู้ชนะด้วยการดวลจุดโทษ โดยเวียดนามยิงเข้าหมดทุกคนเลยทั้ง ห้า คน ส่วนไทยนั้นชนภัทรบัวพันธ์กัปตันทีมยิงพลาดไป หนึ่ง คน ทำให้เวียดนามเอาชนะมาได้และคว้าอันดับ สาม มาครองได้สำเร็จ ส่งผลให้ทีมชาติไทยคว้าเพียงอันดับ สี่ ในการชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเพียงเท่านั้น และแน่นอนครับสำหรับทีมชาติไทยผลงานไม่เป็นไปตามความคาดหวังแน่นอนสำหรับการชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้ จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆ นานาทำให้สมาคมฟุตบอลต้องออกมาประกาศว่า ในการวัดประเมินผลในส่วนของเฮดโค้ชทีมชาติไทยจะดูที่การชิงแชมป์เอเชียเป็นหลัก ดังนั้นก็ต้องมาดูว่าชุด สิบเก้า ปีของเราจะประสบความสำเร็จได้แค่ไหน และท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติมาเลเซีย ที่สามารถคว้าแชมป์ไปได้ และนี่คือคู่ต่อสู้ที่สำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตแน่นอน